ครับใครอะ ฤดี ฤดี นี่เลยอาหารที่เราจะเซอร์ไพรส์คนดูในวันนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับจะเปิดฝาก่อน ชวบ นี่เลยนะครับโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะฮะ ฤดี Channel เขาทำไว้นะครับ คุณธราดลเขาทำไว้นะมี ผัดอะไรอะ ผัดกะหล่ำนะครับแล้วก็
กะหล่ำปีใส่กะปิใส่กะหล่ำปลี
กะปิใส่กะหล่ำปีแล้วก็อันนี้ก็คือ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือนะครับเดี๋ยวเรามากินพร้อมๆกันครับท่านผู้ชม
อยู่แล้วสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ มาครับวันนี้มากินกับข้าวอะไรครับดี คุณธราดลครับ
กะหล่ำปีผัดกะปิครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับน่ากินไหม นี่ขออนุญาต แล้วก็ซุปมะเขือนะครับเพื่อนๆนะ
น่ากินมากๆเลยครับ
ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นชื่อช่องผมให้นะครับ
มากินพร้อมๆกัน นะครับ
ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆหิวข้าวมาก นี่ซุปมะเขือแบบหยาบๆเพื่อนๆดู ใส่ต้นหอมผักชีเยอะ
ปกติกะหล่ำเนี่ยเราจะกินแบบทอดน้ำปลาเนาะแล้วก็ใส่อะไรซีอิ๊ววะใช่ไหมอันนี้คือใส่กะปิ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ผมยังไม่เคยลอง ต้องลองก่อน
เป็นไง นี่แล้วก็ซุปมะเขือหยาบๆน่ากินครับ
อร่อยครับ โน้โน้ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ไม่เป็นไรก็เปิดนั่นแหละ
อ่ะโอเค ซุปมะเขือ อยากรู้อ่ะวิธีการทำทำยังไงบอกได้ไหมอยากรู้อ่ะ
ฟิน
เดี๋ยวขอชิมก่อน เดี๋ยวผมบอกเองว่าเป็นยังไงรสชาติ อือหือ อร่อยอ่ะ บอกได้ไหมทำไง
กลมกล่อม ซุปมะเขือทำง่ายๆเนาะเพื่อนๆนะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย มันต้องกินกับผักหรือเปล่าหรือว่าเรากินอย่างนี้เลย
เรากินอย่างนี้แหละก็มีผัดกะหล่ำนี่ไงเราทำ
เพราะมันคือผักอยู่แล้ว
พริกกระเทียมหอมแดงเพื่อนๆปอกเปลือกกระเทียมกับหอมแดงก่อนเนาะ แล้วก็พริกไม่ต้องปอกเพื่อนๆพริกขี้หนูนะครับ เอาไปย่างไฟเพื่อนๆตอนย่างก็เอาปลาทูไปย่างด้วยย่างสามอย่างเลยเพื่อนๆนะย่างพอสุกแค่นั้น
หอม
ต้มมะเขือให้สุกเพื่อนๆให้สุกไว้ผ่าครึ่งหนึ่งนะครับ มาโขลกพริกกระเทียม พริกกระเทียม หอมให้ละเอียด เติมเกลือนิดนึงเพื่อนๆเสร็จแล้วเอาปลาไปโขลกด้วยนะครับ
เห็นไหมครับ
นี่พอปลาโขลกเสร็จแล้วนะครับก็เอามะเขือลงแค่นั้นเพื่อนๆมะเขือก็เอาแบบหยาบแบบละเอียดแล้วแต่คนชอบเลยนะเพื่อนนะโขลกให้เข้ากันปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าต้มชูรส ใครชอบต้นหอมต้นหอมใส่ใครชอบ ใบสะระแหน่ใส่เอาใบสะระแหน่ใส่แค่นี้เสร็จแล้วเพื่อนๆง่ายๆซุปมะเขือ
และนี่ก็อยู่ในช่วงรีวิวอาหารนะครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่รู้ว่าวันไหนจะทำอะไรกิน ไปดูเมนูได้เลยนะครับที่ช่องฤดี Channel ของผมนะครับลงวันละ3คลิป ต่อวันก็2คลิปนะเพื่อนนะแล้วก็อีกช่องพลอยลดาฤดีจะลงตอน6 โมงเช้าเที่ยงวัน6 โมงเย็นแต่พลอยลดาลงตอน6 โมงเย็นนะครับมีเมนูให้เพื่อนๆดูทุกวัน ของโปรดผมเลยเพื่อนๆซุปมะเขือนี่
ปกติผมกินแต่ถั่วฝักยาวผัดกะปิแต่ว่ายังไม่เคยลองกะหล่ำมาผัดกับกะปิ ซึ่งมันก็ดีมากๆเลยอร่อย
นี่เพื่อนๆดูใกล้ๆ
ต้มโค้งไหมวันหลัง ต้มโค้งกระดูก
อันนี้จะชอบเพ้อฝันเพื่อนๆเพราะในตู้เย็นเราจะมีสต็อกของไว้ละเราจะซื้อของไว้ละว่าทำนู่นทำนี่จะมาแซงเมนูไม่ได้เดี๋ยวของหมดอายุ
ไม่ฉันก็ถามเธอว่าอยากกินต้มโค้งไหม
ไม่ชอบ
ทำไมเพราะอะไร
ไม่ชอบ
บอกท่านผู้ชมก่อนเพราะอะไรไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบ
เพราะอะไร
ก็ไม่ชอบแค่นั้นเอง
ต้มโค้งซี่โครงหมู ใส่ อะไรอะยอดมะขามอ่อน ไม่ชอบให้กระดูกหรือไง
ก็คือไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ
แต่คนนั่งข้างชอบอ่ะ มันไม่ทำอ่ะ
ไม่ชอบ กับข้าวนะเพื่อนนะ อะไรที่เราทำด้วยใจอ่ะ ทำด้วยความชอบของเราเพื่อน มันจะออกมาอร่อย ถามว่าผมทำได้ไหมต้มโคล้งต้มแซ่บ ผมทำเป็นทุกอย่างเพื่อนแต่อะไรที่เราทำแล้วเราไม่ชอบอ่ะเพื่อน มันไม่มาด้วยใจของเราอ่ะถึงจะทำให้คนที่เรารักกินมันก็จะไม่นัวเต็มที่เพื่อนอย่างเนี้ยถามจริงอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยไหม นี่แหละเพราะเราทำด้วยใจของเราเราชอบที่จะทำ
พี่กินข้าวยังครับ กินแล้ว
เพื่อนๆเป็นไง
ชอบความหอมของผักชีแล้วก็ หอมแดงนะกระเทียมมันเข้ากันอร่อย ผมเคยซื้อตามตลาดนะ อย่างเงี้ย ซุปมะเขือ
มะเขือ
ไม่มีความอร่อยเลย แต่ว่าบางร้านก็อาจจะทำอร่อยนะ แต่ว่าส่วนมากผมไปซื้อไม่ค่อยอร่อย พอมาทำกินเนี่ยอร่อยนะครับ แต่บางคนอาจจะมีฝีมือก็ได้นะ
พอตอนแรกตอนเย็นผมต้องไปเบิกเงินนะเพื่อนๆนะไปซื้อกับข้าวตลาด ผมบอกว่าทำซุปมะเขือ หน้านี่แบบว่า ไม่อยากจะกินอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เพื่อนๆก็ดูเอา
อร่อย
ตักไม่หยุด นะครับ
จะไปคำที่สองนะ
มีตักข้าวให้
อร่อยดี ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ไม่บอกดีกว่าจะมีเมนูอะไรนะเพื่อนๆนะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เขาจะเซอร์ไพรส์ผมอีกแล้ว เดี๋ยวเข้ามาเปิดวันนี้อีก
ผมมันจะซื้อเนื้อสัตว์สต็อกไว้ในตู้เย็นประมาณ1 อาทิตย์ จะมีเนื้อหมูเนื้อไก่ หมูชิ้นหมูสับอะไรอย่างเงี้ยมีน่องไก่มีสะโพกมีปลา มีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน อันไหนมันใกล้หมดอายุก่อนผมจะเอานั้นมาทำพวกผักอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นเห็นก็คือปลูกเองในบ้านนะครับ
ขอบคุณครับ
แซ่บมากเพื่อนซุปมะเขือ แน่นๆตำแบบหยาบๆเพื่อนๆ มีหอมแดงสดเนาะหอมแขกก็มากินได้เพื่อนๆกะหล่ำปูกะหล่ำปลีกวางตุ้งกวางตุ้งมากินได้ถั่วฝักยาวกินได้แต่แบบนี้คือนัวแล้วเพื่อนมีผักทั้งสองอย่างเลยนะครับ เพื่อนๆดู นี่
ขอบคุณครับ
จะลงคลิปสปาเกตตี้ไปหรือยัง
ยังไม่ลง
ยังไม่ลงวันนั้นผมทำสปาเกตตี้ให้กินเพื่อนๆแซ่บนัว
เดี๋ยวให้ดูพรุ่งนี้ลงให้เลย
เพื่อนๆงงบ้านไม่กินข้าวในถ้วย เอากลับใส่จาน
รู้ละเพราะอะไรที่กินในถ้วย เวลาตักใส่ถ้วยมันจะมีพวกน้ำของแกงน้ำของยำแล้วเวลาตักมันจะง่ายต่อการกินมันจะได้อรรถรสกว่าใช่ไหมถ้าเป็นจานมันจะตื้นนะ
ใช่ มาเพื่อนมา หอมกะปิมากเพื่อนๆดูนี่ หั่นกระหล่ำล้าง พักไว้เพื่อนๆโขลกพริกกระเทียมพริกขี้หนูนะครับพริกกระเทียมโขลกหยาบๆละเอียดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับโขลกเสร็จตั้งกระทะให้ร้อนเพื่อนๆน้ำมันลงไป เอาพริกกระเทียมค่ะตามด้วยกะปิผัดให้หอมนั้นเพื่อนนะผัดให้หอมปั๊บเอากระหล่ำปลีตามลงไปเพื่อน ลงไปผัดแล้วเติมน้ำนิดหน่อย พอใกล้สุกแล้วนะครับปรุงรสตามใจชอบนะครับ มีอะไรบ้าง ชูรสรสดีน้ำตาลน้ำมันหอยแค่นั้น ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ
ภาษาไม่
ที่สุดอ่ะ ฟินมาก10 กว่านาทีแล้วเฮียปิดคลิปเถอะ นะเพื่อน
ยาวละ <coughs> นะครับ ขึ้นมาดิ
เจ้าของช่องปิดเอง
วันนี้ก็ให้ดูนะครับกับเมนูอาหาร กะหล่ำผัดกะปิแล้วก็ นี่นะครับ
ซุปมะเขือครับ
ซุปมะเขือนะใครอยากทำกินก็ลองทำกินกันดูได้นะครับรับรองว่าอร่อยจริงๆแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นฝีมือของ คุณธราดลนะครับหรือดีชาแนลนั่นเองนะครับและยังไงเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปติดตามรับชมที่ช่องของผมนะได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ฤดีชาแนลนะครับกับพลอยลดาชาแนลด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมไปดูช่องผมด้วยนะ
ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ